มันครบรอบแต่งงานแต่มีฉันบอกว่าเลขาของเขาถูกผู้ให้เช่าโกงไม่มีที่ไปเลยพาเธอกลับมาที่บ้านคุณฮารินพาฉันไปทานข้างนอกมาแล้วค่ะฉันขอไปพักที่ห้องรับแขกก่อนนะคะผมพาขึ้นไปพักก่อนนะ เพื่อให้เลขาของเขานอนสบายเขาไล่ฉันกับลูกชายอายุแปดเดือนไปนอนที่โซฟาคืนหนึ่งตอนที่ฉันหลับอยู่แอบเอาเหล้าขาวมาป้อนให้ลูกฉันกินยังสติดีอยู่หรือเปล่าเอาเหล้ามาป้อนทารกเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นฉัน ฉันแค่สงสารพี่วาซินีต้องตื่นมาดูแลลูกกลางดึกไม่รู้ตั้งกี่รอบอายุแค่ยี่สิบกว่าปีดูแก่กว่าแม่ฉันซะอีกฉันเคยได้ยินดื่มเหล้าขาวแล้วจะหลับสบายก็เลยจะป้อนให้น้องคิดไม่ถึงว่าจะทําให้พี่วาซินีโมโหขนาดนี้ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆสุทัศนชาหวังดีกับคุณนะไม่ขอบคุณก็ไม่ว่าแต่อย่าหาเรื่องมันป้อนเหล้าขาวให้ลูกเรานะคุณกลับบอกว่าฉันหาเรื่องเหรอลูกผู้ชายต่อไปก็ต้องดื่มเหล้าอยู่ดี คุณอย่าวุ่นวายไปหน่อยเลยฉันจะพาลูกไปโรงพยาบาลถหาลูกฉันเป็นอะไรไปฉันไม่ปล่อยแกไปแนะ่เดี๋ยวก่อนขอโทษก่อนแล้วค่อยไปไม่งั้นผมจะดังกระบป๋คุณซะฮารินฉันตั้งหากที่เป็นภรรยาคุณคุณจะเอาเงินค่ารักษาลูกมาขู่ฉันจริงๆเหรอขอโทษ 為我信以为真，一句句刻在心头，换来的忘不。掉我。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 都不我。你的心爸妈 หนูแพ้แล้วหนูจะกลับไปสืบทอดมรดกป้ามาหนูแพ้แล้วหนูจะกลับไปสืบทอดมรดกนีนีลูกคิดดีแล้วเหรอคะทำไมปุบป,ปับแบบนี้ลูกถูกรังแกหรือเปล่าแค่มองพ่อก็รู้ว่าไอ้ยาจกดั่นไม่คู่ควรกับแกแกก็เอาแต่บอกว่าเขารักแกจริงๆเขาเป็นคนดี ยอปิดบังตัวตนเพื่อแต่งงานกับเขายังท้าพ่อว่าห้าปีถ้าเขาเสมอต้นเสมอปลายจะให้พวกเรายอมรับเขาแต่ว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจดูกแกตอนนี้สิพอได้แล้วคุณอย่าว่าลูกเลยฮารินไม่ผ่านบททดสอบก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้ลูกสาวเรายังสาวยังสวยกลับตัวตอนนี้ทุกอย่างก็ยังไม่สายดีนีลูกจะกลับมาเมื่อไหร่พ่อจะไปรับลูกเองเดือนหน้าค่ะปะ้าหนึ่งเดือน เพียงพอให้ฉันอยากกับเฮอรินแล้วพยาบาลคะรบก,กวนดูแลลูกฉันให้หน่อยนะคะฉันอยากกลับบ้านไปเอาขวดนมกับแอมเพิร์ดได้เลยคะ่ะนี่นีชาชาเธอเสียใจยมากเลยเมื่อคืนจู่ๆคนก็หาเรื่องเธอไม่ได้หลับทั้งคืนเลยชาชาไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อน เธอจะดู้ได้งไงวม่ป้อนเราเห็นเด็กไม่ได้เรื่องนี้พอแค่นี้เธออย่าชักสีหน้าใส่เธอเลยสบายใจได้ไม่มีครั่งหน้าอีกแล้วนีนีผมเข้าใจก็สองปีมานี้คนเป็นแม่บ้านเลยอดไหวง่ายถึงได้เป็นแบบนี้วางใจเธอทุกอย่างจะดีเองถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าฉันกลับมาคนเดียว ตัวเขาเองคงยังไม่รู้ว่าหัวใจของเขาลำเอียงไปหาสุทัศชาตั้งนานแล้วอีกอย่างนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพาสุทัศชากลับบ้านพัสินีพี่วาสินีฉันรู้ว่าวันนี้ฉันรบตัวนพี่แต่ฉันดื่มเยอะไปหน่อยฉันขอนอนคืนเดียวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วที่รักให้สุทัศชาไปนอนโรงแรมดีกว่าไหมเธอเป็นผู้หญิงอยู่ข้างนอกคนเดียวอันตารายจะตาย คุณเป็นคนใจแคบแบบนี้ตั้แต่เตมื่อไหร่กันเนี่ยเอาเละผมพาเธอขึ้นขบนก่อนนะออะเมื่อก่อนเพื่อรักษาครอบครัวนี้ไว้ฉันจึงได้แต่อดทนแต่ตอนนี้ฉันไม่อยากทนอีกแล้วผู้ชายตรงหน้าฉันฉันก็ไม่เอาแล้ว ไมนมผงถึงหมดแล้วนมผงนี้ต้องเอามาจากเมืองนอกนอกจากยี่ห้อนี้ลูกก็ไม่ดื่มนมอ,อื่นอีกนมผงละนมผงของอันอันหมดได้ยังไงพี่วาซินีขอโทษค่ะสองวันนี้ครบรอบที่คุณย่าเสียฉันเห็นนมผงแล้วนึกถึงอัฐิของคุณยา่าก็เลยเททิ้งหมดเลยค่ะใครให้เธอแตะมั่วสู้สุทัศชาเธอชอบแย่งของฉันขนาดนี้เลยเหรอ แม้แต่เด็กเธอก็ไม่ยอมปล่อยพี่วาซินีอย่าโมโหเลยเท่าไหร่คะฉันชดใช้ให้นมผงไม่กี่กระป๋องเองไม่ต้องหรอกคุณไม่รู้เหรอนอกจากนมนี้แล้วอันอันกินนมอื่นแล้วจะอ้วกเน่ยอันอันเป็นเด็กผู้ชายเจ้าทะใจเหมือนผู้หญิงไม่ได้เนะคุณทมใจลูกเกินไปแล้ววาซินีนะวาซินียังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าตัวเองกับลูกชายไม่ได้สำคัญเท่าสุทัศชาไม่จำเป็นต้องทนอับอายอีกต่อไปแล้ว รบกวนช่วยดูลูกให้อีกสักครู่นะคะฉันจะไปชงนมอ่ะค่ะ <c oughs> คุณมาที่นี่ทำไม ในเมื่อครอบครัวคุณมาแล้วขอตัวก่อนนะคะต้องการอะไรค่อยเรียกนะคะ <c oughs> คุณมาที่นี่ทำไมหรือคุณทำใจทิ้งสุทศชาได้แล้วผมเป็นห่วงคุณกับลูกนะ <c oughs> ผมเป็นห่วงคุณกับลูกนะ <c oughs> อย่าคิดมากสิผมแค่สุทัศชาเป็นน้องสาวที่จากไปตั้งแต่เด็กเท่านั้นเอง คุณก็อย่าไปหาเรื่องเลยเธอว่าเห็นแก่น,น้าผมนะได้ไหมน้องสาวเหรอคุณคิดไปเองคนเดียวนะสิเธอไม่ได้คิดแบบนี้หรอกอันอันแปดเดือนแล้วเมื่อก่อนคุณไม่เคยดูแลต่อไปก็ไม่ต้องทำผมครับนี่ ครอบครัวคุณสุทัศชาใช่ไหมเธอเกิดอุบัติเหตุพูดยังไงเธอก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลจะรอคุณมารับเธออย่างเดียวพี่ฮาดินคะขอโทษค่ะฉันกลัวพี่วาสินีจะโมโหเราจะไปหาที่โรงพยาบาลขอโทษและช่วยดูแลอันอันค่ะไม่คิดว่าฉันจะได้ไประโยชน์ขนาดนี้เพิ่องออกจากบ้านก็ถูกรถชนฉันอาเธออยู่ไหนนี่ ชาชาอยากอย่างผู้ชายโจรชั่นชนขาเธอแบบนี้เธอในี่ใจเด็ดจริงๆไม่สิทำไมคุณเลือดเย็นขนาดนี้เธอเกิดอุบัติเหตุก็เพราะคุณนี่นะทำไมคุณยังนิ่งอยู่ได้อีกละ่ะฉันเลือดเย็นเหรอไปไปหาเธอกับผมฉันไม่ไปคุณปล่อยฉันนะปล่อยนะ มากไปแล้วด้วยไงสุทาชาเกิดเรื่องกับพวกคุณนะเธอรู้อยู่แล้วว่าคุณอีครอบครัวก็ยังจะเข้าใกล้คุณอีกนี่ทำเพื่อฉันเหรอเลิกหลอกตัวเองสักทีคารินเธอไม่ได้ทำเพื่อฉันเลยเธอทำเพื่อคุณได้ในเมื่อคุณคิดแบบนี้งั้นคุณก็ไปหาเธอกับผมผมจะที่บายให้คุณเข้าใจปล่อยฉันนะคารินเธอจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวกับฉันฉันไม่อยากรู้ว่าพวกคุณสนิทกันแค่ไหน ปล่อยฉันนะฉันจะกลับไปดูแลอันอันผมจะให้พยาบาลดูแลอันอันก่อนหาสุทธชาเจอคุณจะไม่ได้เจอลูกคุณเอาลูกมาขู่ฉันเหรอคุณทําผิดก่อนหาสุทธชาให้เจอแล้วจบเรื่องนี้คุณต้องรับผิดชอบได้ฉันจะหาขึ้นรถเธอะไม่ต้องแยกกันหาเถอะจะได้เร็ว ฮารินเส้นทางข้างหน้าฉันจะไม่อยู่เคียงข้างคุณอีกแล้วฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าเธอเปลี่ยนไปฉันรู้ว่าฮารินไม่มีทางอ่อนข้อให้ฉันฉันไม่อยากเอาลูกมาเป็นเดิมพันดังนั้นฉันจึงเดินหาตามถนนเส้นแล้วเส้นเล่าจนฉันเริ่มหมดแรง ในที่สุดโทรศัพท์ก็ดังท้าช่าบอกว่าอยากกินซุปฝีมือคุณกลับบ้ามาทำให้หน่อยถือว่ามาขอโทษเขาพอดีเลยจะได้อธิบายให้คุณเข้าใจพี่ฮารินพี่เฝ้าฉันมาหลายชั่วโมงแล้วกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะไม่ได้เธอบาดเจ็บขนาดนี้ฉันเป็นห่วงรู้แล้วฉันจะกลับไปถึงเวลากลับไปเอาเอกสารทั้งหมดออกมาแล้ว ในบ้านที่ผูกพังหลังนั้นไม่ควรมีของของฉันมาน,นานแล้วว่าไม่ได้ลูกเราดื้อขนาดนั้นโทรมาหาเราตอนนี้ลูกต้องถูกรังแกหนักมากแน่นี่พวกเราไปดูล่วงหน้ากันดีไหมก็ดีผมใช่คนจองตั๋วเครื่องบินเลยพวกเราไปรับดีนี้กลับบ้านกันเถอะเอ๊ะพี่วาสินีมาแล้วเหรอพี่ฮาริน พี่อย่ามาดูแลฉันเลยฉันกลัวพี่วาสินีจะโกรธอีกถ้าเธอกลัวฉันโกรธจริงๆคงไม่โผล่หน้ามาที่บ้านฉันอยู่ห้องลูกชายฉันดื่มน้ำที่สามีฉันริ่นให้คุณอย่ามาบีบกันแบบนี้นะสุทัิชาเตรียมจะอธิบายกับคุณแล้วต่อไปเธอจะไม่มาอยู่บ้านเราอีกเธอไม่ต้องอธิบายหรอกอยากทำอะไรก็ทำเลยฉันไม่สนใจ ไม่รู้ว่าทําไมท่าทางของเธอทำให้ฉันรู้สึกกังวลกับวายทั้งที่เธอเป็นแค่แม่บ้านที่ต้องพึ่งพาฉันเท่านั้นแต่เหมือนว่าจะทอดทิ้งฉันไปทอดทิ้งบ้านหลังนี้ที่เธอสร้างมากับมือไปพี่ฮารินพี่วาซินีปกติชักสีหน้าใส่พี่แบบนี้เหรอคะพี่อยู่ข้างนอกทํางานเหนื่อยยังดูแลดีแบบนี้ทําไมเขาไม่รู้จักพอบ้างถ้าไม่มีพี่ไม่รู้ว่าเขาต้องลําบากแค่ไหนะ คุณเก็บเสื้อผ้าทำไมฉันเรื่องแค่นี้ต้องทะเลาะกับผมเลยเหรอ <gasps> วาสินีคุณไม่ใช่เจ้าหญิงเลิกเอาแต่ใจได้แล้ว like these that away. จะเอาบัตรกับพาสปอร์ตไปไหนจเจ้าบัตรกับพาสปอร์ตไปไหน พี่วาซินีพี่เอาแต่ใจแบบนี้ได้ยังไงอ่ะช่วเข้าใจพี่ฮารินที่ลำบากหาเงินเลี้ยงพี่หน่อยสิทำไมฉันถึงได้โง่ขนาดนี้ถึงได้ทำใจทิ้งของไม่ได้ทุกอย่างที่นี้ไม่มีความจําเป็นต้องเอาไปด้วยเลยคีย์การ์ดบ้านที่คุณให้ฉันเก็บไว้ในลิ้นชักแล้วต่อไปคุณไม่ต้องมาเหนื่อยเรื่องฉันกับอันอันอีกหมายความว่าย่งไงครูผมงั้นเลยพี่วาซินีที่ไม่มีงานทำอะไรก็ไม่เป็น ต้องพึ่งพี่ฮารินหาเงินมาเลี้ยงถึงได้มีชีวิตดีแบบนี้พี่หนีออกจากบ้านแล้วจะไปไหนได้ยังไงก็ต้องรืดบัตรของพี่ฮารินไปเช่าบ้านอยู่ยังต้องใส่ชุดที่พี่ฮารินซื้อให้ฉันกับฮารินอยู่ด้วยกันมาห้าปีก่อนคลอดอันอันฉันทำงานมาตลอดไม่จำเป็นต้องให้เขาเลี้ยงหลังคลอดอันอันเขาเป็นคนขอให้ฉันลาออกอยู่บ้านเองไม่ใช่ฉันที่ขอให้เขาเลี้ยง คุณหนูใหญ่ผม,มรับคุณกลับบ้านครับคนคนนี้เรียกพี่ว่าคุณหนูใหญ่บอกว่าจะรับพี่กลับบ้านด้วยเอาโทรศัพท์ฉันคืนมาไม่ได้ทําอะไรผิดถ้าไม่กลัวคนอื่นดูโทรศัพท์ล่ะผู้ชายคนนี้เป็นใครหรอไม่ใช่ว่าพี่เป็นพวกอยู่ข้างนอกรับหลังพี่ฮารินนะขอโทษนะคะพี่วาซินีฉันพูดผิดไปหรือเปล่าคะนี่วาินีคุณจะไปไหน